ามรอยพระบาท ตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์เพื่อการศึกษา
สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ขอรายงานความคืบหน้าของโรค covid-19 เป็นเหตุการณ์ในประเทศครับ ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน วันนี้ครับเรายังมีการระบาดหนักอยู่ในประเทศไทยนะครับ เรามีเหตุการณ์ที่ระบาดหนักไม่เคยรุนแรงเท่าขนาดนี้มาก่อนนะครับ พี่น้องคนไทยทุกคนครับ ถึงเวลาแล้วเราต้องรวมพลังช่วยกันนะครับ ช่วยประเทศไทยของเรา ช่วยกอบกู้ชื่อเสียงของประเทศไทยกลับคืนมา แล้วก็ช่วยให้พี่น้องคนไทยที่จะต้องเจ็บป่วยเสียชีวิตให้ดีขึ้นเป็นลำดับนะครับ ขอเรียนครับ ให้ทุกคนช่วยกันสวมหน้ากากอนามัยที่ถูกต้องนะครับ คือกระชับใบหน้า แล้วสวมทั้งหมูกทั้งจมูกทั้งปากนะครับ แล้วก็เว้นระยะห่าง เว้นระยะห่าง หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เมตรนะครับ ทำสองอย่างพร้อมกันไปในทุกๆที่ เท่าที่จะทำได้ เท่าที่มีโอกาสทำได้นะครับ ทำให้มากที่สุดครับ เพียงสองสัปดาห์เราจะลดปัญหาตรงนี้ลง คนผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นจะลดลงได้เป็นอย่างมากครับ ช่วยกันนะครับ ถึงเวลาแล้วที่เราทุกคนต้องช่วยกันครับ ติดตามข่าวกันต่อไปนะครับ วันนี้ครับ เรามีการ ผู้ป่วยที่แพร่ระบาด มีคนติดเชื้อมากขึ้นที่เป็น covid-19 ในประเทศไทยนะครับ มี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รายด้วยกันนะครับ แล้วก็มี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ รายติดเชื้อในประเทศ เจ็ด รายจากต่างประเทศครับ ทำให้เรามีผู้ป่วยสะสมที่เป็น covid-19 ทั้งหมด หกหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบ รายครับ ในจำนวนนี้ครับ มี สิบ คนที่เสียชีวิตนะครับ มีเสียชีวิตทั้งหมดแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบแปด คนครับ แล้วเรายังมีอีก สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยแปดสิบแปด รายอยู่โรงพยาบาลนะครับ เป็นโรงพยาบาลสนาม หกพัน กว่าราย โรงพยาบาลทั่วไป สองหมื่นหนึ่งพัน กว่ารายครับ นะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยกันครับ การ์ดไม่ตกนะครับมาดูต่อครับ ผู้ป่วยที่เสียชีวิตในวันนี้นะครับ ทั้ง สิบ รายนี้นะครับ มาจากกรุงเทพมหานคร หก ราย นครสวรรค์ หนึ่ง สมุทรปราการ หนึ่ง ยโสธร หนึ่ง อยุธยา หนึ่ง ครับ ส่วนใหญ่แล้วเป็นชาย แปด หญิง สอง นะครับ อายุเฉลี่ย หกสิบสอง ปีนะครับ คือ สี่สิบห้าถึงเก้าสิบเอ็ด ปีครับ นะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะมีอาการ มีโรคเรื้อรังครับ นะครับ คือเป็นเบาหวาน เบาหวาน ห้า ความดัน สี่โรคเลือด โรคหลอดเลือดสมอง สอง คน ภาวะอ้วน หนึ่ง คน หัวใจ หนึ่ง คน ไขมันเลือดสูง หนึ่ง คน ปอดเรื้อรัง หนึ่ง คน ไตเรื้อรัง หนึ่ง คน ผู้ป่วยติดเตียง หนึ่ง คนนะครับ มีปฏิเสธ สาม คนครับ ไม่มีโรคเรื้อรังนะครับ ปัจจัยเสี่ยงนะครับ ที่ติดมา มา มาจากไหนกันนะครับ มีสัมผัสจากญาติที่มาเยี่ยม สอง รายนะครับ ทานข้าวกับเพื่อนร่วมงาน สอง ราย ผู้ป่วยติดเตียงมีผู้ดูแลติดเชื้อ หนึ่ง รายนะครับ พนักงานร้านคาราโอเกะ หนึ่ง รายนะครับ สัมผัส กับผู้ติดเชื้อ หนึ่ง ราย ไม่ระบุสาเหตุ สาม รายครับนะครับ แล้วอันนี้วันนี้ครับ ที่เห็นชัดเจนเลยคือ เสียชีวิตในเวลารวดเร็ว สาม วันซะส่วนใหญ่ครับ นานที่สุด สิบหก วันครับนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับเรามีผู้ป่วยที่มากขึ้น เสียชีวิตมากขึ้น ช่วยกันครับทำให้หยุดยั้งการระบาดของโรคนี้ให้ได้นะครับ เพียง สอง สัปดาห์ที่เราช่วยกันทำครับ เราจะช่วยได้เป็นอย่างดีครับ มาดูต่อนะครับ วันนี้ครับทั้งหมดนะครับ ผู้ป่วยทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย เป็นการติดเชื้อในประเทศ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ รายนะครับ ใน หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ รายนี้เนี่ยแบ่งเป็นสองกลุ่มครับ กลุ่มหนึ่งมาจากระบบบริการหรือเฝ้าระวังก็หมายความว่าเป็นผู้ป่วยที่มีอาการ ก็ไปตรวจไปเจอเชื้อจึงรับเข้ารักษาโรงพยาบาล หรือผู้ที่สัมผัสกับผู้ป่วยเหล่านี้นะครับ หรือผู้มีความเสี่ยงสูงไปตรวจเจอเชื้อก็รักษาโรงพยาบาลนะครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้จะรักษาโรงพยาบาลทั้งหมดมีวันนี้มี หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ รายครับ และมีกลุ่มนึงครับไม่มีอาการจึงไม่ทราบว่าเป็น covid-19 ต้องไปขอตรวจไปสุ่มตรวจครับ เรียกว่าไป ตรวจหาผู้ติดเชื้อเชิงรุกในชุมชนนะครับ วันนี้มีน้อยมากครับ สามสิบสี่ รายเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีติดเชื้อต่างประเทศ เจ็ด รายครับ ทีนี้มาดูครับ มาดูการติดเชื้อในประเทศ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่ รายในวันนี้นะครับ มาจาก สี่ คลัสเตอร์ครับ คลัสเตอร์ หนึ่ง สถานบันเทิง คลัสเตอร์ที่ สอง ตลาดชุมชนขนส่ง คลัสเตอร์ที่ สาม สัมผัสผู้ป่วยยืนยันก่อนหน้านี้นะครับ คลัสเตอร์ที่ สี่ ปัจจัยเสี่ยงอื่นๆครับ เราจะเห็นว่านะครับ คลัสเตอร์ หนึ่ง คือสถานบันเทิงเริ่มเริ่มลดลงเรื่อยๆ วันนี้เหลือเพียง สามสิบสาม คนเท่านั้นนะครับ คลัสเตอร์ที่ สอง ครับ จากตลาดชุมชนขนส่งนะครับ เป็นคลัสเตอร์เก่า อาจจะบวกกับคลัสเตอร์ในปัจจุบันนี้เล็กน้อยนะครับ ก็ลดลงครับ เหลือเพียง เก้าสิบสาม คนในวันนี้นะครับ ส่วนคลัสเตอร์ที่มีมากคือ อันดับที่หนึ่ง คลัสเตอร์สัมผัสผู้ป่วยยืนยันก่อนหน้านี้ กับคลัสเตอร์อีกอันหนึ่งนะครับ ปัจจัยเสี่ยงอื่นๆ ปัจจัยเสี่ยงอื่นๆก็หมายความว่าคนที่ติดแพร่ระบาดจากสถานบันเทิงนะครับนำไปไปติดในชุมชนต่างๆ ในโรงงาน ในโรงเรียน ในที่ทำงานนะครับ มี มีจำนวนนี้ครับนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ จากสถานบันเทิงก็นำต่อไปติดที่บ้านที่ครอบครัวที่โรงเรียนที่ทำงานที่ชุมชนต่างๆ ก็แพร่ระบาดไปจึงทำให้คลัสเตอร์สัมผัสผู้ป่วยยืนยันโป่ง แล้วคลัสเตอร์ปัจจัยเสี่ยงอื่นๆก็โป่งขึ้นเพราะอันนี้ครับ เราจึงจำเป็นต้องหยุดสองอันนี้ให้ได้นะครับ มาดูครับว่า ผู้ป่วยจะสัมผัสผู้ป่วยยืนยันนะครับ เที่ยวนี้มีถึง หนึ่งพันยี่สิบเจ็ด คนนะครับ แล้วคลัสเตอร์ปัจจัยเสี่ยงอื่นๆน้อยลงมานิดหนึ่งครับ เจ็ดร้อยสิบเอ็ด คนนะครับ เพราะฉะนั้นคลัสเตอร์สองคลัสเตอร์นี้คือคลัสเตอร์ที่กำลังเกิดขึ้นในปัจจุบัน เป็นผลพวงจากการที่คนที่ไปเที่ยวสถานบันเทิงแล้วติดเชื้อมา ซึ่งส่วนใหญ่แล้วไม่ทราบว่าเป็น โรค covid-19 จึงแพร่ระบาดง่ายอย่างรวดเร็วครับนะครับ เราจึงจำเป็นต้องช่วยกันครับ การ์ดไม่ตกนะครับ มาช่วยกันดูกันต่อครับ มาดูที่ scoreboard นะครับเป็นการแสดงถึงจังหวัดต่างๆที่มีจังหวัดที่มีการสะสมผู้ป่วยครับตั้งแต่มากลงมาหาน้อยนะครับจังหวัดที่มีมากสุดคือกรุงเทพมหานครครับมีผู้ป่วยสะสมทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่ารายแล้วนะครับตั้งแต่หนึ่งเมษายนเป็นต้นมานะครับเชียงใหม่ครับอันดับสอง สามพัน กว่ารายอันดับสามชลบุรีครับ สองพัน กว่ารายอันดับสี่สมุทรปราการครับ หนึ่งพัน กว่ารายอันดับห้านนทบุรีครับ หนึ่งพัน กว่ารายอันดับหกประจวบคีรีขันธ์ครับ หนึ่งพัน กว่ารายจากนั้นจะต่ำกว่า หนึ่งพัน ครับเป็น เจ็ดร้อย หกร้อย สี่ร้อย สามร้อย เป็นหลักสิบหลักหน่วยมีหมดครับนะครับทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนะครับทีนี้มาดูครับมาดูว่าในวันแต่ละวันนะครับตัวเลขก็จะไม่ไม่ตรงกันกับเมื่อสักครู่นี้นะครับบางจังหวัดมีมากบางจังหวัดมีน้อยแต่จังหวัดที่มีมากและสม่ำเสมอและมากที่สุดก็คือกรุงเทพมหานครครับเที่ยวนี้นะครับในจำนวนการแพร่ระบาดถึงประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย คนกรุงเทพติดเชื้อแค่หกร้อยแปดสิบเก้าคนนะครับสมุทรปราการหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคนอันดับสองนะครับอันดับสามชลบุรีหนึ่งร้อยสิบสองคนสี่เชียงใหม่ครับห้าปทุมหกสงขลาเจ็ดสุราษฎร์แปดสมุทรสาครเก้าขอนแก่นสิบนครปฐมครับพวกนี้จะมีหลักหลักหลักสิบครับแปดสิบ สี่สิบ สามสิบ สามสิบนะครับเพราะฉะนั้นกรุงเทพมหานครครับเป็นการระบาดที่หนักที่สุดจำนวนครึ่งหนึ่งครับมาจากกรุงเทพมหานครสังเกตดูนะครับนะครับเพราะฉะนั้นทั้งประเทศกรุงเทพมหานครจะเป็นครึ่งหนึ่งเกือบจะครึ่งหนึ่งนะครับจึงจำเป็นครับที่ทุกคนที่กรุงเทพครับต้องช่วยกันเป็นอย่างมากอย่างหนักครับนะครับมาดูกันต่อครับสำหรับผู้ที่มาจากต่างประเทศนะครับก็มาจากอินเดียสองรายมาเลเซียสองรายสวิตเซอร์แลนด์หนึ่งรายญี่ปุ่นหนึ่งรายฮังการีหนึ่งรายครับทั้งหมดเข้าสู่สถานที่กักกันที่รัฐจัดให้ก็จะไม่มีการแพร่ระบาดออกสู่ในประเทศครับนะครับมาดูกันต่อครับ มาดูการระบาดทั่วประเทศนะครับมาดูกราฟครับมาดูกราฟที่เราดูกันทุกวันนี้นะครับคือกราฟเส้นตรงสีแดงกับกราฟแท่งสีเหลืองนะครับวันนี้จะเห็นชัดเจนครับกราฟเส้นตรงสีแดงนะครับทางขวามือครับ พุ่งขึ้นสูงสุด ถึงมีจำนวนอ๋อเรียนเรียนให้ทราบก่อนครับกราฟเส้นตรงสีแดงคือผู้ป่วยในโรงพยาบาลนะครับส่วนกราฟเส้นตรงสีเหลืองคือผู้ป่วยในชุมชนนะครับคือการตรวจผู้ป่วยเชิงรุกเพราะฉะนั้นผู้ป่วยที่มีอาการในโรงพยาบาลกราฟเส้นตรงสีแดงนะครับพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับจนกระทั่งถึงพีคของมันนะครับแล้วก็ขณะนี้ลงมาแล้วนะครับพีคมันอยู่ที่มาที่ยี่สิบสี่ครับมีจำนวนผู้ที่ป่วยโรงพยาบาลถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม คนขณะนี้ลงมาเรื่อยๆแล้วนะครับเป็นระยะเวลาประมาณ สามถึงสี่ วันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมีแนวโน้มที่ดีครับว่ากำลังจะลงมาอีกนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งจำเป็นก็คือพี่น้องคนไทยทุกคนครับต้องช่วยกันระงับหยุดการระบาดครั้งนี้ให้ได้โดยการสวมหน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่างครับทำสองอย่างพร้อมกันในพื้นที่ทุกพื้นที่ทั้งในบ้านด้วยทำให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับจะหยุดการแพร่ระบาดได้อย่างดีครับเราครับต้องช่วยกันถึงเวลาแล้วที่เราต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับเพื่อดึงความที่ไม่ต้องมีผู้ป่วยที่เสียชีวิตเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ผู้ป่วยที่ จะได้ไม่ต้องติดกันมากขึ้นครับนะครับมาดูกันต่อครับมาดูกราฟแท่งครับกราฟแท่งถัดมานะครับเป็นกราฟแท่งสีฟ้าแสดงถึง ผู้ป่วยที่ในในโรงพยาบาลนะครับส่วนยอดของมันจะเป็นสีเหลืองนั่นคือผู้ป่วย ไม่มีอาการนะครับตรวจเชิงรุกในชุมชนก็จะเห็นว่านะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ซึ่งเป็นสูงสุดนะครับ จากวันที่หนึ่งเมษายนค่อยๆขึ้นมาจนทั้งยี่สิบสี่สูงสุดและวันนี้ก็ค่อยๆลดลงมาแล้วนะครับยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้ากำลังชะลอตัวลงแล้วเพราะฉะนั้นเกินสามวันห้า ห้าวันแล้วนะครับแสดงว่าเราเริ่มชะลอตัวจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือข่าวดีครับที่มีการแพร่ระบาด เริ่มจะดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นครับพี่น้องคนไทยทุกคนครับการ์ดไม่ตกช่วยกันต่อไปครับช่วยกันอย่างเข้มข้นเราต้องหยุดให้ได้ภายในหนึ่งเดือนนี้นะครับช่วยกันครับนะครับแล้วมาดูต่อครับ มาดูต่อมีการเปรียบเทียบครับมีการวิเคราะห์ข้อมูลในกรุงเทพมหานครกับการแพร่ระบาดในประเทศนะครับก็พบว่า จากตัวเลขเมื่อกี้เรียนให้ทราบแล้วกรุงเทพมหานครจะมีการแพร่ระบาด ครึ่งหนึ่งของทั้งประเทศนะครับมาดูครับมาดูในกราฟเส้นตรงที่มีสีแดงสีเขียวกับสีฟ้านะครับก็จะเห็นว่าทั้งประเทศเป็นสี เป็นสี น้ำตาลเข้มนะครับแล้วก็สี สีน้ำเงินเป็นกรุงเทพและปริมณฑลก็จะเห็นชัดๆเลยว่าสองกราฟนี้มันไปด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นการแสดงว่าการระบาดของกรุงเทพนี้หลักใหญ่ขึ้นอยู่กับว่ากรุงเทพและปริมณฑลนะครับส่วนกราฟสีเขียวเป็นกราฟของต่างต่างจังหวัดครับเพราะฉะนั้นตัวเลขนี้ชัดเจนครับว่าพี่น้องคนไทยทุกคนประกอบกับนะครับมาดูใน scoreboard เช่นเดียวกันครับจะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่ากรุงเทพและปริมณฑลเป็นครึ่งหนึ่งของทั้งหมดกรุงเทพครึ่งหนึ่งต่างจังหวัดครึ่งหนึ่งรวมกันเป็นการระบาดในแต่ละวันครับนะครับเพราะฉะนั้นครับเราจึงจำเป็นต้องช่วยกันนะครับแล้วก็ทุกทุกจังหวัดที่กระจายไปก็ช่วยกันระงับ ต่างๆจังหวัดจะระงับได้ง่ายกว่าในกรุงเทพมหานครนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกรุงเทพมหานครมีคนเป็นจำนวนมากครับจึงยากที่จะจัดการแต่ไม่พ้นฝีมือของพี่น้องคนไทยทุกคนครับอย่าลืมนะครับสวมหน้ากากอนามัยที่ถูกต้องนะครับให้กระชับใบหน้านะครับรวมทั้งจมูกปากให้เรียบร้อยนะครับและเว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตรครับช่วยกันครับไม่นานครับเพียงสองอาทิตย์เราก็จะลดจำนวนผู้ป่วยได้เป็นอย่างมากครับนะครับต่อไปนะครับมีหลักฐานอันหนึ่งซึ่งแสดงว่าการรับประทานอาหารเป็นความเสี่ยงสูงนะครับทำให้มีการแพร่ระบาดมากขึ้นในช่วงที่เดือนเมษายนครับวันสงกรานต์ครับ ในกราฟนะครับในกราฟในกราฟแท่งอันนี้เนี่ยจะเห็นชัดเจนครับว่าวันสงกรานต์นี้เนี่ยมีมากที่สุดนะครับเพราะว่าเราต้องถอดหน้ากากอนามัยในการทานอาหารกันนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขต่างๆครับเป็นตัวบอกเลยครับว่ากลุ่มคนอายุนะครับอายุก็น้อยนะครับแล้วก็คนเหล่านี้บางคนมีอาการส่วนใหญ่มีอาการครับนะครับแต่อาการน้อยครับเพราะฉะนั้นการที่สวมถอดหน้ากากอนามัยจึงเป็นความเสี่ยงโดยเฉพาะยิ่งต้องระวังครับเมื่อเวลาทานอาหารนะครับเพราะฉะนั้นการทานอาหารร่วมกันหลายๆคนจึงจำเป็นต้องระวังเป็นอย่างมากถ้าแยกกันทานจะเป็นจะดีกว่านะครับมาดูกันต่อครับก็มีมาตรการต่างๆนะครับก็มีหลายจังหวัดครับขอความร่วมมือไม่ออกจากบ้านยามค่ำคืนครับนะครับสิบสองจังหวัดครับนะครับก็มีชัยนาทนนทบุรี นครปฐม สมุทรสาคร สุราษฎร์ธานี ตรัง ยะลา สงขลา สมุทรปราการ ปทุมธานี นครนายก และบึงกาฬครับนะครับ ส่วนเรื่องสวมหน้ากากอนามัยนะครับ มีการเราต้องบังคับ ต้องบังคับ แต่พี่น้องคนไทยทุกคนคงทำอยู่แล้วนะครับ ทั้งหมด เจ็ดสิบสาม จังหวัดครับ ใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะครับ ช่วยกันทำครับนะครับ และเว้นระยะห่างด้วยนะครับ เรื่องแผนการฉีดวัคซีนครับ เราต้องใช้มาตรการทางสาธารณสุข คือสวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่าง ควบคู่ไปกับระดมฉีดวัคซีนให้เร็วครับ คนที่ฉีดวัคซีนระดับต่อไปนะครับ คือคนที่อายุสูงอายุและเป็นโรคเรื้อรังนะครับ จะเริ่มลงทะเบียน หนึ่ง พฤษภาคมครับนะครับ ลงทะเบียนได้ที่ไหนครับ ที่ไลน์หมอพร้อม โรงพยาบาลที่รักษาอยู่ แล้วก็อสมหรือโรงพยาบาล ประจำตำบลนะครับ จะเริ่มฉีด เจ็ด มิถุนายนนะครับ อย่าลืมนะครับ ลงทะเบียน หนึ่ง พฤษภาคม ที่ไลน์ใช้ไลน์หมอพร้อม หรือโรงพยาบาลที่รักษาอยู่ หรืออสมครับ หรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลนะครับ สามที่ครับ ประชาชนทั่วไปนะครับอายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปี จะเริ่มลงทะเบียนหนึ่งตั้งแต่กรกฎาคม และจะเริ่มฉีดสิงหาคมนะครับ ที่ลงทะเบียนก็ที่เหมือนกันครับ คือไลน์หมอพร้อม โรงพยาบาลที่มีประวัติการรักษาอยู่ แล้วก็อสมหรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลนะครับ ช่วยกันครับ ช่วยกันฉีด ช่วยกันเว้นระยะห่างให้ดีครับนะครับ แล้วก็ ขณะนี้ครับ ไลน์นะครับ หมอพร้อมมีความจำเป็นนะครับ ไปโหลดไลน์มาซะ ถ้าไม่ได้ก็ไป ลงขึ้นทะเบียนที่โรงพยาบาลที่เรารักษาอยู่เป็นประจำนะครับ ถ้าท่านไม่รักษาโรงพยาบาลเป็นประจำ ก็อสมหรือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลครับนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับถึงเวลาแล้วที่ทุกคนต้องช่วยกันนะครับ ช่วยกันคนละไม้คนละมือครับ สวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างนะครับ ทำอย่างเต็มที่ สิบสี่ วันจะเห็นผลชัดๆครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ จากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ พวกเรานะครับ เป็นลูกศิษย์ทูลกระหม่อมอาจารย์ พร้อมใจกันทำงานตลอดพระบาทเพื่อส่วนรวม ติดตามผลงานพวกเราได้ครับ จาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ